ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ไม่เกินเดือนมิถุนายนรู้แน่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผย คดีน้องชมพู่เตรียมนัดแถลง มีคำตอบที่สังคมพอใจ ไม่เกินเดือนมิถุนายนรู้แน่ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้า คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ชาวบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายจากบ้านพัก และพบศพเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ว่าสำหรับคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ แต่วันไหนตนจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง เมื่อถามว่ามีแนวทาง ส่งสำนวนให้กับอัยการ ยุติการสอบสวนชั่วคราว หากไม่รู้ตัวคนร้ายหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ผมเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อถามว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวทิ้งท้ายว่า ก็ให้ดู ผมเชื่อว่าไม่เกินมิถุนายนนี้ ได้รู้ ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ ให้สังคมตัดสินก็แล้วกัน ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ท่านครับ ท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เอาไว้ผบตรคนต่อไป ทำ ทำต่อเถอะครับ ผมรู้ท่านไม่มีปัญญาทำให้คดีนี้ให้กับประชาชนรู้ว่าผู้ร้ายคือใคร ผมไม่อะไรท่านหรอกครับ ถัดมานะครับบอกว่าจับสักทีเถอะค่ะ หลายรอบแล้วค่ะยังไม่จับได้เลย ถัดมานะครับบอกว่า รู้ รู้แน่ คงแค่จะออกมาบอกว่า รู้ว่าประชาชนติดตามข่าวคนร้าย และอยากจะให้จับให้โดยเร็ว ถัดมานะครับบอกว่า แถลงว่าคนทำมามอบตัวนะ มันบาป และเรารู้ว่าคุณนอนไม่หลับ เราจะทำคดีไม่เกิน ยี่สิบ ปีแน่นอน แบบนี้ใช่ไหมครับ ผบตร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ เงินรางวัล ใครฆ่าน้องชมพู่ ทนายได้รับร้องขอให้ช่วยหาความกระจ่างในเรื่องรางวัลนำจับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ ว่ามีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์อย่างไร เรื่องรางวัลนำจับ ทนายแทบไม่รู้อะไรเลย รู้ว่าเคยมีแต่ไม่รู้รายละเอียด ใครจ่าย จ่ายอย่างไร ดังนั้น ใครที่จะตอบคำถามนี้ได้ ช่วยตอบด้วยครับ เขาต้องการให้คนที่จ่ายรางวัลนำจับ ตอบผ่าน เฟซบุ๊ก ทนายให้ชัดเจน เพื่อกันความผิดพลาด แต่ที่แว่วๆมา เจ้าของรางวัลคนแรก มีการถอนตัวไปแล้ว เวลานี้เหลือใครบ้างที่จะจ่ายรางวัลและจ่ายอย่างไร เขาต้องการยืนยันให้ชัดว่า เมื่อจับคนร้ายได้ แม้คนร้ายจะเป็นเพียงผู้ร่วมขบวนการ ก็ถือว่าควรได้รางวัลแล้ว ไม่จำเป็นต้องจับได้ทั้งหมด หรือรอศาลตัดสินคดี มีคนถามทนายว่า เป็นตำรวจหรือถ้าเป็นตำรวจก็ให้ทำไปตามหน้าที่ จะมาเรียกร้องเงินรางวัลนำจับได้อย่างไร ถ้าเป็นตำรวจและรู้ว่าใครเป็นคนร้าย ทำไมไม่รีบจับแต่มาเรียกร้องเงินรางวัล มันไม่ถูกต้องนะ อันนี้ทนายขอตอบแบบงงๆ เขาเป็นคนมีสีครับ และเขาไม่มีหน้าที่ในคดีนี้ แต่เขามีวิธีการดูตัวอย่างง่ายๆ เคยเห็นคนร้ายถูกจับคดีหนึ่ง ในอีกท้องที่หนึ่ง แต่เมื่อสอบขยายผล คนร้ายรับสารภาพว่าได้ทำคดีอะไรไว้บ้าง พอมองออกแล้วหรือยังครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ วิชาสอบสวนสามเล่มบนโต๊ะ การอุ้มน้องชมพู่ ตำรวจตั้งใจมุ่งทำคดี โดยหยิบตำราสอบสวนเล่มที่อยู่ไกลมือ คือเล่มสาม ตำราเล่มนี้ มีลุงพล ชายหนุ่มซื่อๆ เป็นผู้ร้าย ต่อมาสองมิถุนายน ท่านสุวัฒน์มาคุมคดี ท่านก็ยังอ่านตำราเล่มนี้ต่อไป เดินวนเวียนขึ้นเขา และรอบบ้านลุงพล ทำให้ตำรวจทั้งประเทศ เชื่อนายใหญ่ว่าลุงพล คือต้นเหตุ เพื่อนท่านหน้าตาเหมือนแมวเซา รอยตื่นขับรถยาวไปกลับ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลเมตร มาประกาศที่กกอกจะจับเทวดากับนางฟ้า คนให้ร้ายอีกหลายคน รวมทั้งทีวีบางช่อง ดีใจกันใหญ่ ต่อมาท่านสุวัฒน์บอกมีหลักฐานเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แมวเซารีบกำหนดวันจับลุง ถึง สองถึงสาม ครั้ง วันที่ สิบห้า มกราคม หกสี่ ผมรีบ ลอกตำรา สอบสวนจากเล่มหนึ่ง คล้ายเชอร์ล็อกโฮม ซึ่งอยู่ใกล้มือท่าน แล้วผมโพสต์ออกไปหลายโพสต์ ได้อ่านกันทั่วหน้ารวมทั้งนายก ท่านสุวัฒน์ ก็เชื่อจึงเปิดอ่านตำราเล่มหนึ่ง ท่ามกลางความงุนงงของตำรวจทั้งประเทศ ท่านอ่านไปก็พบเรื่องราวมากมายในคดีอุ้มน้อง มีสับเปลี่ยน เสื้อน้อง มีโทรศัพท์หลายสาย มีขู่ อย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ มีเยาะเย้ย มีเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีหลับมีตื่นมีการกำหนดตัวชี้ว่า ลุงอุ้มน้อง ลุงดังเปรี้ยงชั่วข้ามคืนจนบัดนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุวัฒน์อ่านจบเล่มสีหน้าท่านดีขึ้นทันที ตำราเล่มหนึ่งคล้ายเชอร์ล็อกโฮมวางอยู่ใกล้มือดีอย่างนี้เอง มัวหลงอ่านเล่มสามเสียเวลาเกือบปีการแขวนคดีใช้กับคดีที่ลูกน้องท่านคุม แต่คดีนี้ท่านคุมเองจึงไม่ควรที่จะมีใครนำมาพูดว่าจะแขวนคดีนี้เมื่อไหร่เพราะเป็นสิทธิของท่านผบตรโดยเฉพาะหวังว่าจะหยุดพูดเรื่องแขวนคดีได้แล้วหลักฐานนี้มัดแน่นอีกไม่กี่วันก็เชิญหลายคนเข้าคุก ไม่มีชื่อลุงพลสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ สายแจ๋วผบตรสุวัฒน์จับแน่ ท่านสุวัฒน์กล่าวว่าเดือนมิถุนายนมีคำตอบที่สังคมพอใจเป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสินใจ คำพูดนี้ทำให้เพื่อน ท่านคือนายอัจฉริยะซึ่งซึมอยู่มีกำลังใจขึ้นมาอีกเฮือก เขายังพูดแบบเดิมจับคนเดิมคือลุงแหละ เทวดากับนางฟ้า นายนี่ฝังใจจนตายมั้ง ท่านสุวัฒน์พูดน้อยคำพูดท่าน ออกกำกวม มีเลสไนพอสมควร ต้องตีความแต่สำหรับผมตีความไม่ยากเพราะ เป็นคนเขียนบทความการเรียนโจทย์สอบสวนหลายครั้ง จนท่านเปลี่ยนใจ จากมองลุงพลเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บทความใน เฟซบุ๊ก ผม ที่มีคนอ่านพอสมควรจะกระจายไปยังคนใหญ่คนโตและคนเล็กกว้างมาก จน เอฟ ซี ลุงสบายใจ ช่วยให้รู้ทันทุกคดีว่านี่คือไพ่ของเจ้ามือแต้มน้อย ลูกค้ายิ้มหวานกินเจ้ามือเรียบวุฒ คำพูดท่านสุวัฒน์แปลความคือจับจริงในเร็วๆนี้ ก่อนสิ้นมิถุนายนที่ท่านพูดว่า เป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสิน ตีความว่า ไม่ใช่ลุงพล เพราะ ถ้าจับลุง คือข่าวดีที่ตำรวจทั้งประเทศเคยเชื่อท่าน และเป็นข่าวดีของนายอัจฉริยะ พร้อมพวก และสื่อหลายอันที่หมายมั่นถึงขั้นแต่งงานกันแล้ว เมื่อมีคำว่า หรือไม่ ต่อท้ายจึงไม่ใช่ลุงแน่นอน การเปลี่ยนแนวสอบของท่านสุวัฒน์เกิดจากอ่านบทความวิธีสอบสวนตั้งแต่เดือนมกราคม โดยเฉพาะสามเล่มล่าสุด เล่มหนึ่งคือคนร้าย คนรู้ ชัดเจน เล่มที่สอง ขยายความเล่มที่หนึ่ง คนร้ายโทรคุยกับปลายสายหลายครั้ง มีหรือที่ปลายสายจะไม่รู้จัก ปลายสายรู้ดีว่าไม่ใช่เสียงลุงพล แต่ไงหันกลับมาชี้ว่าลุงคือคนอุ้มน้อง ประหลาดสุดประเทศเขตแดนไทย เชียวนะท่านท่าน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ